โอเคครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมารีวิวชุดนารูโตะร่างเซียน กบ นี่ร่างแดงไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย แล้วก็วันนี้จะมาดาวกระจายจิ๋วนะครับในเกมที่เราเล่นดาวกระจายตัวใหญ่ไว้มีพลัง มาลองจิ๋วดูบ้าง ซึ่งร่างนี้มันก็ไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีกระเป๋าติดหลังให้ต่อให้เราไม่ได้ใส่กระเป๋าถ้าใช้ร่างนี้ก็มีกระเป๋าให้อยู่ดีนะครับ ไปดูกันซิว่าเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวโหมดนี้จะเล่นดาวกระจายอย่างเดียว อุ้ยกี่ตัวเนี่ย โอ้2ตัวคนเดียว โอ้เรียบร้อย
First blood.
เปิดมาถือว่ามีความหวังมากครับผม ก็มันก็ไม่ได้ทุกเกมนะถ้าผมไม่รอดก็อย่าว่านะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูเพื่อนคนที่กำลังไฟเลยเฮ้ย แจ๋วเฮ้ย พ่อหงอคงวะ เอ้ยจริงด้วยสิหงอคงมันแปลงร่างเป็นท่อนไม้ได้ใช่ไหมตอนเนี้ย
Double kill.
เดี๋ยวร่างเซียน เก้าหางแล้วผมค่อยเอา skin หงอคงมาใช้ก็แล้วกันเดี๋ยวรอบนี้ขอใช้ skin นี้ไปก่อนลืมไปเนี่ยว่าหงอคงมันก็มี skin ของมันมาใหม่ ไปลูกโม่ครับ ผมลืมไปเนี่ยว่าหงอคงมันสามารถมันมี skin แปลงร่างเป็นท่อนไม้อยู่ มีใครได้ทันบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นให้ดูนะแต่ขอมาถึงก็คือเอาร่างนี้ก่อน เอาตอนนี้ให้รอดก่อนดีกว่า แหมเปิดเกมแรกก็ถือว่าดีใช้ได้ไม่มีอะไรปัญหา ไป จริงๆที่ผมบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมต้องลงคลิปที่ตัวเองไม่ชนะด้วย คือไม่ได้มีเวลามากพอทำหลายๆคลิปพร้อมกัน โอ้ย มีกี่ตัว2ตัว โอ้ย2ตัว
First blood.
โอ้ย
Double kill.
ร้อย แหมเปิดตัวหน้าตัวหลังมา แล้ววันนี้ไม่ได้แดมคิวเลยนะได้แต่ damage ก็ถือว่าดีดีกว่าไม่ได้อะไรเลย คาตานะสายดำของซาสึเกะจอกสอบ เอาเป็นปืน MP5 ต่อไปชุดเกราะ ไอ้ว่าพอใช้อยู่อาฝากกัน คาตานะนี่มันเปลี่ยนได้2สีนะนี่มีสีฟ้าสีดำ อันนี้สีฟ้านะครับส่วนอันนี้คือสีดำเฮ้ยเดี๋ยวใครโยนกระสุนจักรให้ขอบคุณมาก มีตัวหนึ่งฝั่งขวา ซึ่งเพื่อนเราก็ไม่ทันเห็นซะด้วย เก็บท่าด้วยท่าของสีฟ้า แล้วเปลี่ยนเป็นสีดำฟ้าเพราะเพื่อนทำเราสามเราจะค้ำให้เลย โอเคไป ข้างในน่าจะจบกันแล้วมั้ง น่าจะมีอยู่ตัวเดียวนะข้างด้านใน
Double kill.
ไปเกมที่3เฮ้ยถือว่าเกมนี้ดูดีนะทุกคนบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยทำไมลงคลิปไม่เห็นลงที่มัน แบบว่าชนะเลยล่ะเอาแต่ทำไมต้องลงคลิปที่แพ้คือไม่มีเวลามากเพียงพอที่จะ ทำให้ชนะทุกเกมนะครับต้องขอโทษด้วยนะสำหรับเรื่องนี้ต้องขอโทษจริงๆครับ กระสุนวงจักร ไป ถ้าผมยืนแช่ตรงนั้นต้องใช้เวลานานไหมเนี่ยอยากรู้จังเลย เดี๋ยวรอดูคนก่อนว่ามันมาจากทางไหนบ้าง เอ้ตรงนี้มันปรับเปลี่ยนไว้เหรอเดี๋ยวคิดดู ฐานะ เห็นละ2-3ตัว เกาะแดง เฮ้ย โอ้หน้าหลังมาเลย ไหวอะ พุ่งไปหาอย่างนี้ ด้านหลังวิ่ง เข้าล็อกไอวอลซะงั้น
คาถาเพลิงลูกไฟยักษ์
เพื่อนเข้าไปเลย ทำไมคนนั้นมัน ทำไมคนเมื่อกี้ดูแปลกๆอะทุกคนมันดูเหมือนไม่ได้เล่นเลยนะ ไม่เป็นไรยอดเงินเหลือเยอะ 5,800 สบายสบาย ทุกคนทำไมคนเมื่อกี้มันดูแปลกๆอะมันดูเหมือนไม่ได้เล่นเลยนะ เอาไปไม่เป็นไรวันนี้เวกเตอร์ดูบ้างเมื่อกี้แพ้ทำเวกเตอร์ทิ้งไว้ ตังค์หมดเลยเหลือ700ไปคนนี้ดูแปลกๆนะเบอร์1เนี่ย ไม่ใช่สิเบอร์3เอิร์ธเนาะ เอิร์ธนะเมื่อกี้ทำไมวิ่งแปลกๆเอิร์ธ คุณเอิร์ธคุณวิ่งแปลกๆนะครับ ให้อยู่ที่เดียวกัน2ตัวเลยเหรอ3ตัวมีคนใช้ซาติโนวาร์ปมา เราจะไปดักทิศทางฝั่งโน้นไม่ให้เขามา ให้เขามาได้แต่ไม่ให้เขาวาร์ปมาทางนี้ คือเราจะให้เขาวาร์ปมาไม่ได้นะ มันต้องมีคนวาร์ปมาบ้างแหละ เฮ้ย
First blood.
แล้วก็
Double kill.
เรามันไปสักไกลมากน้ำ นั่น มันระแวงมากเลยจะยิงด้านหน้าก็ไม่ได้ที่แบบนี้แม่ไม่มีใครเข้ามาชาร์จเราเลย เปิดเกมเลยเรียบร้อย แต่แปลกมากเลยนะเมื่อกี้ถ้าเอิร์ธใช้ snipe ทำไมเขาไม่ใช้อ่ะ น่าจะชัดนะเอิร์ธน่าจะเป็น ผู้เล่นที่กดออกไว้ แต่ไม่ได้ออกจากเกมแค่ on เอาไว้อะ on ทิ้งไว้แต่ไม่ได้ออกจากเกม เอิร์ธทำให้เพื่อนชนะนะต้องทำให้เพื่อนชนะถึงจะรอด ไปทุกคน เฮ้ยได้ปืน MP5 ตัวนี้แล้วเหรอเนี่ยคนนี้ ไปครับโหมดสุดเกมสุดท้าย ศึกตัดสิน ก็ดูจากทรงแล้วก็ไม่น่ารอดนะ จริงๆผมก็อยากจะเอาคลิปที่ชนะลงนะแต่ว่า เฮ้ยสองคนเหรอ เฮ้ย น่าจะรู้แล้ว คือเขาก็น่าจะรู้ตัวแล้วนะว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็คงจะดักเราอยู่ วาง
First blood. Double kill.
ไม่ได้อยู่ตรงนี้กันเพราะอยู่น่าจะอยู่ด้านหน้า สวยงามมากเลยสกา ให้ปืน ลงไปข้างล่างก็เสร็จดีทุกคน เอาไประเบิดก็ได้ไม่ต้องหรอก แตะ จะวิ่งลงไปทำไมครับเนี่ย คือถ้าอยู่ข้างบนเมื่อกี้ก็อาจจะรอดนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ข้างล่างแล้วจะรอดนะ เอาคาถาลูกไฟแล้ว ปืนอีกกระบอก M14 แล้วกันนะครับ คือไม่ สกาก็ดีนะแต่ว่าติดตรงที่ว่าเสียงมันดังเกินไปไม่ค่อยคุ้ม อ่ะได้เวลาดาวกระจายเพลิงขนาดยักษ์ไป ไปทุกคนเกมสุดท้ายศึกตัดสินขอที่หนึ่งแล้วกันนะ คือถ้าใครไม่คิดไม่รู้ว่าจะใช้ skill วิ่งความเร็วแบบไหนดีเอาซานติโน่ไปแทนก็ได้นะครับ เพลิง เมื่อกี้คนที่ใส่ชุดจีระยะน่าจะยังไม่เห็นเรานะ ถ้าเขาเห็นเขาคงวิ่งใส่เราแล้วเมื่อกี้ คาถาเพลิงลูกไฟยักษ์
คาถาเพลิง
โอ้ยแตก
ลูกไฟยักษ์
ลืมไปว่ามีคาถาเพลิงไม่งั้นเรา คงจะไม่เจ็บขนาดนี้ ตัวสุดท้ายงอคงเร็วเพื่อนเร็วมีพีซมันมาแล้วเพื่อนไม่เห็นจริงดิเพื่อน เร็วๆๆมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
ขอบคุณนะ
น่าจะโดนเพื่อนเราลุมสกรรมจนแพ้แล้วเรา เอานัดเดียว <laughs> ยังเหลือสู้เพื่อนมา ก็ครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า เซียนกบเนาะน่าจะเป็นชุดเซียนกบนะครับผมก็ยังเหลืออีกร่างนะเดี๋ยวผมรีวิวให้วันหลัง วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครเนี่ยเราเหรอ ที่เราได้เอ็มเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อ โอ้โหผมไม่คิดแน่ว่าผมไม่ได้ดูสกอร์ด้วยวันนี้ ก็ประมาณนี้นะบายทุกคน